สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อ๊อฟ ปองศักดิ์ถึงกับมองบนโพสต์ลั่นยุคนี้ไม่มีตรงกลางหรอกเรียกได้ว่าช่วงนี้มักจะเคลื่อนไหวต่อสถานการณ์บ้านเมืองณขณะนี้ด้วยประโยคโดนๆมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่เรื่อยๆก็ว่าได้สำหรับนักร้องนักแสดงชื่อดังอย่างอ๊อฟ ปองศักดิ์รัตนพงศ์ที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ไอจีเผยประสบการณ์ตรงจากการคอเอาของตัวเองทำให้ภรรยาของผู้บริหารช่องหนึ่งส่งข้อความบอกว่าขอ unfriend เพราะความเห็นไม่ตรงกันจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียลล่าสุดอ๊อฟ ปองศักดิ์ก็ได้แสดงความคิดเห็นผ่านทาง ไอ จี Story ถึงเรื่องที่มีคนแสดงความคิดเห็นว่าขอเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดในเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเวลานี้โดยได้ระบุข้อความว่าในยุคนี้ไม่มีตรงกลางหรอกเพราะมันมีสองฝั่งมาแต่แรกพวกที่บอกว่ากลางๆอะคือพวกไม่เดือดไม่ร้อนรอผลของชัยชนะไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงกูก็ได้รับประโยชน์ไม่ต่างกันฝากไว้ให้คิดก่อนจะใส่อีโมจิมองบนปิดท้ายข้อความด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ